อ่าเดี๋ยวค่ะโหไปแล้วต้องช่วยกันหิ้วนะคะพี่น้องคะทำมาหากินช่วยกันนะคะท่านคะชมฟรีอยู่แต่ว่าต้องมีส่วนร่วมด้วยนะคะใครหิ้วเสียงดังฟังชัดหนึ่งขอให้ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องสองขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสามสุขภาพร่างกายแข็งแรงสี่ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนรวมทั้งขน้อยด้วยเอา หิ้วนะคะช่วยกันหิ้วนะคะ โห ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ เฮ้ย เอา ปรบมือเป็นจังหวะไปด้วยนะคะท่านคะช่วยกันทำมาหากิน ท่าแรกนกกระบาบินเรียบหาด เฮ้ยเอาเอา อาชีพหลักของชาวเรณนครก็คือเกษตรกร เวลาออกไปทำไร่ไถนาผู้เฒ่าผู้แก่ก็เห็นนกกาบินไปบินมาก็เอามาคิดเป็นท่ารำสวยงามเป็นธรรมชาติ การฟ้อนผู้ไทยเรณนครนั้น เราจะไม่เน้นที่ความพร้อมเพรียงแต่จะเน้นที่ความสนุกสนานและลีลาท่าทางของแต่ละบุคคล รำยังไงก็ไม่พร้อมกันนะคะ เฮ้ยเอา ท่านี้ท่ารำเพลิน เป็นการหยอกเย้า เกี้ยวสาว นักแสดงก็เป็นนักเรียนจากชุมนุมนาฏศิลป์พื้นบ้าน โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล รอบนี้จะให้เป็นรอบสาธิตนะคะ รอบต่อไปท่านไหนอยากจะร่วมรำผู้ไทยกับน้องๆจากเรณูนครก็ยินดีต้อนรับ เฮ้ย ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำม้วน ฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนท่ารำได สามครั้ง ในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้มนะคะ ใครล้มหมดสิทธิ์เป็นเขยผู้ไทยเรณูนคร แสดงว่าเป็นหนุ่มหลายใจโลเล ไม่ต้อนรับนะคะ ฉะนั้น สาวเรณูเนี่ยจะมีการทดสอบความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมคะหนุ่มผู้ไทยจะยืนขาเดียวแข็งแรงแข็งแกร่ง แสดงว่าเป็นคนที่มีใจรักมั่น เฮ้ยเอา สวยงาม เป็นธรรมชาติ อ่านักเรียนมัคคุเทศก์นักเรียนมัคคุเทศก์มาพบคุณครูกนิกานะคะมัคคุเทศก์ทั้งหมดเลย วชิราลักษณ์ไปเรียกเพื่อนมานักเรียนมัคคุเทศก์ทั้งหมดเฮ้ยเอา หลังจากแสดงชุดนี้ ก็จะเป็น รอบรอบจริงนะคะ รอบจริงแล้วก็จะมีรอบนี้รอบสาธิตนะคะรอบจริงจะรำกับแขก และก็จะมีการรำวง เราก็จะพักเวทีสักประมาณสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเล่นอีกเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงสิบนาที ท่านท่านไหนที่ยังไม่ได้ชมก็เรียนเชิญมารับชมได้เลยนะคะ เพราะว่าจะให้นักแสดงพักรับประทานอาหาร ท่านี้เราเรียกว่าท่าสายสารวันเตี้ยลง ฝ่ายหญิงก็จะนั่ง ในขณะที่ฝ่ายชายครึ่งนั่งครึ่งยืน ก็จะมีการหยอกเย้า สบตา สัญญารัก เฮ้ยเอา ความงดงามของวัฒนธรรม ยังคงเข้มแข็ง ในอำเภอเรณูนคร ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ เรายังมีหัวใจเป็นผู้ไทยเรณูนคร ในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการรำเดี่ยวเลือกคู่ เฮ้ยเอา ท่านแขกผู้มีเกียรติอย่าเพิ่งไปไหน นะคะ รอ ร่วมรำวงสนุกสนานกับน้องๆ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการรำเดี่ยวเลือกคู่เชิญชมการแสดงฟรีนะคะเชิญชมฟรี ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนงบประมาณโดย โอ้ยแอนแอนมอบรางวัลเอ้ยขอบคุณครับพี่แอนแอน เออจบกระดองมาเลยนะ รำเดี่ยวเลือกคู่ด้วยท่าเสือออกเหล่า เสือออกจากถ้ำขย้ำหาเหยื่อเรียนเชิญนะคะถ่ายภาพได้เลยค่ะถ่ายฟรีชมฟรี สุภาพบุรุษก็จะแสดงความแข็งแรงแข็งแกร่งด้วยท่ารำมวยโบราณ เฮ้ยเอา เฮ้ย หลังจากนั้นก็จะต่อด้วยท่าไก่เรียบเล้า เลือก ใครก็ได้นะคะที่คิดว่าสวยที่สุดในวงนี้ออกมารำด้วย เมื่อเจอ ก็จะลงรักปักคาถาแต่งองค์ทรงเครื่อง ยิงสอนรักปักอก อ่า เฮ้ย แล้วก็จะลงด้วยท่าจระเข้ฟาดหางเป็นการอ้อนวอนขอความรักให้ฝ่ายสาวเห็นใจในความจริงใจที่มีให้เมื่อสุภาพสตรีใจอ่อนก็จะขึ้น ลุกขึ้นมารำด้วย เห็นไหมคะสวยงาม ก็จะทดสอบสุภาพบุรุษ ว่าพี่นั้นรักเดียวใจเดียว หรือไม่ แข็งแรงแข็งแกร่งหรือไม่ด้วยท่ารำม้วนฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนท่ารำได้สามครั้ง ในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้มนะคะถ้าล้มแสดงว่าเป็นคนใจโลเล เห็นไหมคะไม่มีล้มเลยรักเดียวใจเดียว เมื่อสอบผ่านแล้ว ก็จะมีการสัญญารัก นะคะด้วยท่า บูชายัน สาวน้อยปะแป้ง หยอกแล้วกันไปมาสังเกตดูท่ารำจะใกล้ชิดสนิทสนมแต่ไม่มีสิทธิ์ถูกเนื้อต้องตัวกันนะคะถูกมือเสียหมื่น ถูกมองอื่นเสียเป็นแสนนะพี่น้องเด้อ มาโห มามองไหนเฮ้ย เอ้า ก็จะสัญญารักมั่นต่อกันนิรันดร ฝ่ายสุภาพบุรุษก็จะโชว์จระเข้ฟาดหาง อ้อนวอนขอความรักแสดงความแข็งแรงแข็งแกร่งตลอดเวลาท่านสุภาพบุรุษท่านไหนอยากจะทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งก็ลองไปทำท่าจระเข้ฟาดหางดูถ้าขายังสามารถยกได้แสดงว่าแข็งแรงจริงๆ ท่ารำนี้เป็นท่าบูชาพระยาแถน เรณูนครเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ไม่มีภัยแล้งเลยเนื่องจากว่าเรายังนับถือพญาแถนกันอยู่ฝนตกต้องตามฤดูกาลเป็นความโชคดีของชาวผู้ไทยเรณูนครในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินอุดมสมบูรณ์ถิ่นนี้คือเรณูนคร เฮ้ย เอ้าเฮ้ย เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะนั่งได้เลยนะคะชมฟรีค่ะเก้าอี้ว่างๆนั่งได้เลยค่ะ นั่งได้เลยไม่ต้องยืนให้มันเมื่อยแข้งเมื่อยขา มาคุเทศมาพบคุณครูด้านข้าง นักเรียนมาคุเทศมาด้านนี้ลูก เฮ้ย เอ้า โอ้ย เฮ้ย เอ้าเฮ้ย เอ้า ไปทานข้าวด้านหลังมาคุเทศไปทานข้าวด้านหลัง เออถ้างั้นนั่งรอตรงนี้ เฮ้ย เรียกเพื่อนๆมาด้วยลูก ต่อไปนะคะน้องๆก็จะมา ตั้งแถว เพื่อที่จะขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่ได้แวะมานมัสการพระธาตุเรณู แวะมาชมการแสดงจากชมรมนาฏศิลป์พื้นบ้านโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล ขอให้ทุกท่านที่มามีแต่ความสุขนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกทิวาราตรี เฮ้ย เอ้า ท่ารำสุดท้ายนะคะก็คือท่าลมพัดพร้าว ขอเสียงปรบมือนะคะเป็นกำลังใจ ให้กับนักเรียนของเราด้วยนะคะ